มานี่มา เอ๊ะ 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 มา นินจา เฮ้ย ฮ้องเป็นเก่ง ชะลอหลาย ว่าเอิ้นเตี่ย ฮะ เอาใหม่ นินจา แม่ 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 นินจาคลอดวันที่ 22 จ้ะ 22 ออกตอนตี 5 เกือบ 6 โมงค่ะ 22 23 24 25 26 27 จะอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ฮ้องเป็น เบิ่งค่ะ แข้งขายาว เป็นทายาทของพ่อช้างอุดรค่ะ เกิดจากการผสมเทียม แม่แสนสวย ลาวเป็นควายที่แบบว่า ไหล่กว้างค่ะ ด้านหน้าลาวกว้าง คอใหญ่ค่ะ เป็นควายค่อนข้างที่จะหุ่นอ่างๆนะคะ ตันแต่ว่าสั้น ก็เลยเอาพ่อช้างอุดรมาใส่ค่ะ เพื่อเพิ่มความยาวให้กับลูกของเขา เฮามาลุ้นเอาเป็น <laughs> ช้างอุดรตัวเมียอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้ ได้เป็นตัวผู้ ได้ตัวผู้สองตัวเลยค่ะ นี่ เห็นบ่ ก็จะแพนไปเบิ่งพี่เขา พี่ธันวาบ่เห็นใจ เอ๊ะ เอ๊ะ